มาดูคู่ที่สองของรายการเป็นการป้องกันแชมป์ รุ่นมินิฟลายเวทพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์ เวทีมวยช่องเจ็ดสี เป็นคู่มวยที่ชกกันน่าจะสนุกคูณสอง เพราะเป็นมวยแก้มือ เคยแพ้ชนะกันมาแบบคาใจ คราวนี้จัดให้พบกันใหม่มีเข็มขัดแชมป์หนึ่งร้อยสองปอนด์เป็นเดิมพัน คู่นี้ต่อยกันสนุกตู้แตก หน้าแหก ตามสไตล์มวยไทยเจ็ดสีเช่นเคย มุมแดงมนต์พระรามศิษย์เพชรฉลูกัณฑ์เจ้าของแชมป์ ได้เปรียบรูปร่างจะลอยกว่า ส่วนมุมน้ำเงินจิรวัฒน์ ส.ราชภูมิ รูปร่างจะเล็กกว่า มวยคู่นี้เคยชกกันมาสามครั้ง ชกกันตั้งแต่น้ำหนักเก้าสิบปอนด์ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ ไฟแรกจิรวัฒน์ชนะคะแนน ไฟที่สองมนต์พระรามชนะคะแนน ชกไว้ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ครั้งที่สามชกที่รายการศึกมวยไทยเกียรติเพชร ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ผลการชกจิรวัฒน์พลิกชนะแบบค้านสายตาผู้ชม เพราะว่าอาวุธมวยทรงมวยมนต์พระรามไม่แพ้ จิรวัฒน์ชนะไฟนั้นเพราะแพ้ตัวบน แพ้ลูกเตือน แพ้บรรยากาศเสียงเชียร์หน้าเสือขาใหญ่อยู่ทางด้านจิรวัฒน์ซึ่งเป็นเวทีมวยอ้อมน้อย มาดูที่มุมแดงมนต์พระราม นักชกวัยสิบหกปี เป็นนักมวยจากราชบุรี อยู่ค่ายมวยเดชรัตน์ อยู่กับอาจารย์สุรัตน์เสียงเหนอ อยู่กับพี่หลวงคนเดิม ฟอร์มหลังของแดงมนต์พระรามต้องว่ามวยฟอร์มดี สิบไฟต์หลังแพ้แค่สองไฟต์ ชนะถึงแปดไฟต์ แพ้สองไฟต์ที่แพ้ แพ้ให้กับเพชรนิวัฒน์หรือธนูเงินที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกไว้ที่หนึ่งร้อยสามปอนด์ ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับจิรวัฒน์ ส.ราชภูมิ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อห้าตุลาคมที่ผ่านมา ชกไว้ในพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์ แพ้แบบอาวุธไม่แพ้ ทรงมวยไม่แพ้ แพ้บรรยากาศในเวทีขาใหญ่อยู่ที่จิรวัฒน์ มาดูที่เวทและน้ำหนักไปปล่อยๆของมุมแดง มนต์พระรามอยู่ที่ห้าสิบกิโลกรัม เปรียบรูปร่างได้ลอยกว่า ส่วนมุมน้ำเงินจิรวัฒน์ ผู้ท้าชิงแชมป์นักชกวัยสิบเจ็ดปีเป็นรุ่นพี่หนึ่งปี นักมวยจากจังหวัดสุรินทร์ ซ้อมอยู่ค่ายมวยสราชภูมิ ที่เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร ไฟล่าสุดชนะคะแนนมนต์พระรามสิทธิเพชรฉลูกัณฑ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์ ต้องบีบน้ำหนักลงมาหนึ่งปอนด์สำหรับจิรวัฒน์ จิรวัฒน์เป็นนักมวยตัวเล็กแต่น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ประมาณห้าสิบเอ็ดกิโลกรัม ข้อสังเกตของมวยคู่นี้ พิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์เป็นน้ำหนักเก่งของมนต์พระราม มาดูที่รูปร่างมุมแดงมนต์พระรามสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตร รูปร่างจะดูว่าลอยหรือใหญ่กว่า น้ำเงินจิรวัฒน์สูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร สั้นกว่าเล็กกว่าเสียเปรียบรูปร่าง มาดูที่อาวุธมนต์พระรามเป็นมวยซ้าย เป็นมวยซ้ายฝีมือจัดจ้านอาวุธออกได้รวดเร็ว สมองมวยไอคิวมวยดี จิรวัฒน์เป็นมวยขวา ทางมวยซ้ายของมนต์พระรามจะได้เปรียบ สู้วงนอกมนต์พระรามจะดีกว่า ส่วนจิรวัฒน์เป็นมวยเข่าสู้วงในได้ดีกว่า มนต์พระรามเป็นมวยซ้าย ประเภทฝีมือได้บูได้ ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้าย เป็นมวยที่หลักเหลี่ยมเชิงมวยดี อาวุธออกได้รวดเร็ว ลูกถีบสกัดได้ทั้งซ้ายและขวา ข้อดีของมนต์พระราม ชกช่องเจ็ดเหมือนชกที่บ้าน ไฟที่ป้องกันแชมป์กับเพชรสาม หน้าเสือเป็นรอง ราคาเป็นรอง กรรมการชูให้ชนะจนฝ่ายที่แพ้ต้องประท้วง สุดท้ายก็เคลียร์กันได้ มนต์พระรามเป็นมวยซ้ายฝีมือดี หลักเหลี่ยมอาวุธมวยดีกว่า วงนอกได้เปรียบ เตะซ้ายต่อยซ้าย แข้งซ้ายออกได้แม่นหวังผล ถีบสกัด ถีบจนคู่ต่อสู้หัวทิ่ม ถีบได้ทั้งซ้ายและขวา ข้อเสียของมนต์พระราม เป็นมวยทรงถอยเยอะไปหน่อย ถอยต้องออกอาวุธ ต้องไม่รับและป้องกันตัวอย่างเดียว ส่วนน้ำเงินคู่ชกจิรวัฒน์เป็นมวยบู๊ อาวุธครบเครื่อง ประเภทมวยเข่าทรงเปิดเกม มวยขยันเดินได้ลูกแข็งแรง ประเภทต่อยนำปล้ำตี ส่วนเรื่องของกระดูกไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ ข้อดีของมุมน้ำเงินจิรวัฒน์เป็นมวยที่ขยันเปิดเกม ขยันเดินขยันออกอาวุธ วงในเข่าในแข็งแรงกว่า สู้วงในได้ดีกว่า ข้อเสียของจิรวัฒน์หลักเหลี่ยมอาวุธมวยเป็นรอง เสียเปรียบทางมวยซ้าย รูปร่างจะสั้นกว่าเล็กกว่า อาวุธช้ากว่า สู้วงนอกเป็นรอง คู่นี้เป็นการป้องกันแชมป์มินิฟลายเวทหนึ่งร้อยสองปอนด์ เป็นเวทของมนต์พระราม เป็นเวทีของมนต์พระราม เป็นไฟล้างตาชกที่เวทีสยามอ้อมน้อยอาวุธไม่แพ้ แพ้เพราะตัวบนแพ้ลูกเตือนแพ้เสียงเชียร์ ไฟนี้จิรวัฒน์เป็นผู้มาเยือน เรทไม้แรกที่เปิดในวันพฤหัส เปิดที่แดงมนต์พระรามศิษย์เพชรฉลูกัณฑ์ ต่อ ห้าสี่ มนต์พระรามจะได้เปรียบเพราะว่ามนต์พระราม เป็นแชมป์ชกในบ้าน คู่นี้ชอบมนต์พระรามศิษย์เพชรฉลูกัณฑ์ ไอคิวมวยสมองมวยอาวุธเร็วกว่า จัดจ้านกว่าแข้งซ้ายคม ไฟนี้จะเอาชนะจิรวัฒน์ ส.ราชภูมิ ป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสองปอนด์เวทีมวยช่องเจ็ดสีไว้ได้